สองมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ รัชกาลที่ ห้า และรัชกาลที่ เก้า ผู้ทรงเดินบนเส้นทางแห่งความเสียสละเพื่อความร่มเย็นของแผ่นดิน ทรงเลือก ความรู้ แทนพระราชอำนาจเป็นพลังในการนำพาแผ่นดิน รัชกาลที่ ห้า ทรงศึกษาวิทยาการจากนานาประเทศ แล้วทรงปรับใช้ให้สอดคล้องกับวิถีไทย รัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นทั้งนักคิด นักวิทยาศาสตร์ และนักปฏิบัติ ทรงทดลองด้วยพระหัตถ์เพื่อค้นหาคำตอบที่ดีที่สุดให้แก่พสกนิกร ทรงเห็น ประชาชน คือศูนย์กลางของแผ่นดิน ทั้งสองพระองค์ต่างทรงเห็นคุณค่าของประชาชน ในฐานะหัวใจของแผ่นดิน รัชกาลที่ ห้า ทรงเลิกทาสเพื่อคืนศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ให้แก่คนไทยทุกคน รัชกาลที่ เก้า ทรงสอนให้คนไทยพอเพียง เพื่อยืนหยัดอย่างมีศักดิ์ศรี ทรงนำเทคโนโลยีมาพัฒนาชาติอย่างล้ำสมัย ทั้งสองพระองค์ทรงใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวทันโลก รัชกาลที่ ห้า ทรงเปิดประตูสยามสู่ความทันสมัย นำไฟฟ้า รถไฟ โทรเลข เข้ามาพัฒนาแผ่นดินอย่างเป็นระบบ รัชกาลที่ เก้า ทรงต่อยอดองค์ความรู้ด้านวิทยาการเกษตร และเทคโนโลยีดาวเทียม เพื่อให้การพัฒนาส่งตรงถึงมือประชาชนในทุกภูมิภาค ทรงเปลี่ยนแปลงประเทศโดยไม่ทำลายรากเหง้า ทั้งสองพระองค์ทรงพิสูจน์ว่า ความเจริญที่แท้จริง คือการพัฒนาโดยไม่สูญเสียตัวตนของชาติ รัชกาลที่ ห้า ทรงนำสยามก้าวสู่ความทันสมัย ทั้งระบบบริหาร การศึกษา และกฎหมาย แต่ยังคงรักษาสถาบันหลักของชาติไว้อย่างมั่นคง รัชกาลที่ เก้า ทรงพัฒนาแนวคิด เศรษฐกิจพอเพียง ให้การพัฒนาเติบโตคู่กับจิตวิญญาณความเป็นไทย ไม่ละทิ้งรากเหง้า ไม่ลืมคนเล็กคนน้อย ทรงรักสันติภาพ แต่ทรงเด็ดเดี่ยวในการปกป้องอธิปไตย ทั้งสองพระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่า สันติภาพแท้จริง เกิดจากปัญญา ความกล้าหาญ และหัวใจที่รักแผ่นดิน รัชกาลที่ ห้า ทรงใช้สติปัญญาและไมตรีจิตทางการทูต ปกป้องแผ่นดินจากการล่าอาณานิคม ทรงรักษาเอกราชของสยามไว้ได้ โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ รัชกาลที่ เก้า
ทรงใช้การพัฒนาและความร่วมมือเป็นเครื่องมือในการสร้างสันติภาพ ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน โดยไม่ยอมให้ชาติสูญเสียอำนาจอธิปไตย